วิทย์นะครับพลวิทย์รัตนธเนศวิไลนะครับมีบริษัทของตัวเองครับเป็นบริษัทสถาปัตย์นะครับสถาปนิกออกแบบแล้วก็มี interior design ด้วยนะฮะชื่อ PHTAA นะครับ Living Design นะครับก็เปิดมาประมาณ8ปีแล้ว
อาวิทย์เล่าเส้นทางตัวเองให้หน่อยครับ
ก็จริงๆแล้วพอเรียนจบใช่ไหมพี่ก็ มีบริษัทหนึ่งเป็นบริษัททำ interior เป็นบริษัทที่อยู่ based on ฮ่องกงนะครับแล้วก็เขาก็มีสาขาในไทยทีนี้เขาก็เลยเข้าไปทำพอเข้าไปทำปุ๊บอะ ผมก็จะได้ทำแต่ เขียนแบบรางน้ำ บันไดหนีไฟเคลียร์ขั้นบันไดหนีไฟคือผมได้ความรู้เยอะมากนะจริง
โอเคหลังจากออกมาจากออฟฟิศนั้นแล้วไปไหนต่อ
ก็ไปทำงานกับวัสแลบก็จะมีอาจารย์วสุพี่แนทนะครับอาจารย์วสุกับพี่บุญเลิศซึ่งตอนนั้นก็งานเขาก็จะเป็นแบบ deconstruction แล้วตอนแรกที่ผมบอกว่าผมทำงาน interior มาใช่ป่ะเขาก็เลยให้ผมทำ interior ในช่วงแรกๆประมาณผมอยู่ที่วัสแลบประมาณ3ปีช่วงประมาณปีแรกครึ่งปีแรกผมก็ทำแต่ว่าพอผ่านไปครึ่งปีปุ๊บเขาก็ให้โอกาสเขาก็โยนงานสถาปัตย์มาให้ผมทำเลยจริงๆแล้วที่นี่เป็นที่ที่ให้โอกาสผมเยอะมากก็คือให้ทำงานประกวดแบบนี่นู่นนั่นก็คือจริงๆที่นี่สอนเยอะมากครับแล้วก็ให้โอกาสเยอะมาก
แล้วมันพาร์ท
สุข
ไปต่อทำไมถึงตัดสินใจว่าจะต้องออกแล้ว
มันก็เริ่มมีจุดที่เราก็ทำงานไปใช่ไหมฮะเราก็ทำดีไซน์แล้วก็ทำดีไซน์แบบแล้วก็ขยี้ดีไซน์เต็มที่เลยนะฮะพอทำไปปุ๊บเนี่ยรู้สึกว่า มันถึงจุดที่อาจารย์บอกว่าเฮ้ยวิทย์อันนี้มันไม่ดูไม่เป็นงานวัสแลบเลยว่ะแต่ผมเข้าใจเพราะว่าบริษัททุกบริษัทมันก็มี identity ของตัวเอง ผมก็เลยคิดในหัวว่า หรือว่ากูแบบ เอาไปทำเองได้แล้ววะ
โอเคเหมือน นับเคาะแล้วว่าจะเริ่มทีนี้ทำไงต่อ
scale up ทำไงดีวะก็กูขาดอะไรวะ นั่ง list ว่ากูขาดอะไรบ้างหนึ่งเลยกูขาดวาสนาที่ดี <laughs> กูก็เลย กูมีแต่แรง กูก็หาคนที่มีวาสนาดีสักคนหนึ่งกูก็เลยถ่ายเฟซบุ๊กแล้วก็จริงๆแล้วผมมันมีคนคือพลอยเนี่ยฮาริสดีเนี่ยคือคนที่ คือเขาเป็นนักเขียนตอนนั้นเราก็เลยคุยได้เพราะเขาก็จบ interior เหมือนกันผมก็เลยแบบลองดูว่าโอเคบ้านเป็นแบบบริษัทเฟอร์นิเจอร์ใช่ไหมแบบโอเค taste ดีนะโอเคนี่นู่นนั่นมีครบอะไรเงี้ยแล้วก็รู้จักคนเยอะแล้วก็อยู่ในสื่ออะไรเงี้ยผมก็เลยคิดว่าโอเคคนนี้โอเคผมก็เลยทักแชทไปเลยแล้วพอจะทำออฟฟิศละสิ่งที่เราขาดคือเราขาดคนที่มี logical ในการใช้ชีวิตมากๆคนหนึ่ง คือโตเนี่ยเป็นคนที่ art ด้วยหมายถึงว่าเราหายากนะหาคนที่มีความ art ในการเสพศิลปะฟังเพลงดูหนังทุกอย่างแล้วก็มีความ logical ในการใช้ชีวิตด้วยอ่ะคนแบบนี้หายากซึ่งทุกวันนี้ผมก็ทายถูกเพราะว่าทุกวันนี้พอคนเมื่อก่อนคนมันแค่ 3-4 คนใช่ไหมตอนนี้ประมาณ20 คนพอ20 คนปุ๊บแม่งถึงจุดที่แม่งทนไม่ไหวจริงมันก็เลยแบบให้พี่อ่ะตอนนี้ผมมี business อยู่ที่ออฟฟิศด้วยเป็นพี่โตแหละมันก็บอกไปขอให้พี่ลงมาช่วย
อ๋อ
จัดการเรื่อง ทุกอย่างที่เป็นหลังบ้านนะครับทุกอย่างที่ไม่ใช่เรื่องดีไซน์อ่ะซึ่งโอเคเราก็ไปต่อได้
ทำไมวิทย์ไม่มองคนเพื่อนในคณะหรือเด็กคณะเราเป็นความสำคัญแรก
สมมติว่าอันนี้มันต้องเป็น A B C เนาะแล้วผมเป็น A ใช่ป่ะแล้วผมหาคน A มาอีก2คนอ่ะมันก็ไปต่อไม่ได้แต่ถ้าหา B C อย่างเงี้ยก็คือมันก็มาเติมสิ่งที่ A ไม่มีอะไรอย่างเงี้ยไปแล้วมันก็จะไปต่อได้อันนั้นคือ critical thinking ตอนนั้นเลยพี่
อ่ะโอเค อ่า
ว่ามันควรจะเป็นอย่างนี้
เรา kick off project ยังไงหรือว่ามันงานมันมาเรื่อยๆเองหรืออะไรเงี้ย
จริงๆแล้วแต่ละคนก็จะมีลูกค้าของตัวเองมาเอาจริงนะผมเริ่มลูกค้าคนแรกจากอาจารย์วสุเลยคือผมทำบ้านหลังนึงอยู่นะฮะเป็นบ้านที่รับต่อจากพี่มาอีกทีหนึ่งในออฟฟิศอาจารย์วสุนี่แหละเป็นบ้านอยู่ที่เขาใหญ่ผมก็เข้าไปทำ interior ให้เขาก็คืออาศัยความรู้ที่เรียนมาตอนที่ทำงานมาตอนปีแรกแล้วก็อาศัยพลอยอาศัยโตช่วยกันแล้วก็ปุ๊บออกมาอันนั้นก็เป็นงานแรกที่แบบที่พอจะมี port ให้เอาไปให้คนอื่นดูนะว่ากูทำอะไรอย่างนี้แต่ว่างานที่แบบมัน งานที่มันบูมจริงๆน่าจะเป็นโอบอะครับที่มันเป็นแบบ wedding avenue โค้งๆอะตั้งแต่มีงานนั้นมาก็มีลูกค้าเข้ามาเยอะมาก
ในเมื่องานเราออกไปมากขึ้นเรื่อยๆอ่ะคนที่เขามาเข้ามาก็คือเขาจะชอบงานเราอยู่แล้วด้วย
ใช่ใช่อันนั้นก็เป็นข้อดีมันเป็นทั้งข้อดีข้อเสียนะพี่นะ
ใช่ไหม
คือข้อดีคือเราก็จะมีลูกค้าเยอะที่เขาเข้ามาเราไม่ต้องคิดมากเพราะว่าเขาอยากได้มึงอยากได้งี้ใช่ไหมได้กูทำให้แต่ว่าพอวันหนึ่งอ่ะพี่จะคิดว่าเฮ้ยเฮียไม่กูไม่พัฒนาตัวเองเลยวะหมายถึงว่าทุกคนเข้ามาแบบเนี้ย
อืมนึกออก
คือหลังๆผมก็เลยเปลี่ยนแบบคือพอมันมีอย่างนั้นประมาณ 3-4 งานอ่ะผมเริ่มบอกคุยกับลูกน้องผมว่าเฮ้ยเราจะไม่ทำอย่างนี้แล้ว คือต่อให้เขาจะเข้ามาขอร้องให้เราทำอย่างนี้ก็จะบอกว่ามันมีแบบอื่นที่อาจจะดีเหมือนกัน
ตอนนี้ สเกล งานที่ทำอยู่อ่ะมันมีแบบอะไรยังไงบ้าง
เวลาเราทำงานเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยหลายๆอย่างที่มันอยู่ข้างหลังเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ อยากเอามาคุยแล้วกันครับว่ากว่ามันจะได้ของนี้ขึ้นมามันต้องผ่านอะไรบ้างจริงๆแล้วไอ้โปรเจกต์โอบเนี่ยก็ไอ้โครงที่มันเกิดขึ้นที่เราเห็นเนี่ยจริงๆแล้วมันถูกปรับวัสดุมาเยอะมาก
เพราะว่าอันเนี้ยวิทย์ตัดสินใจเลือกใช้วัสดุเลยนะ
เป็น EPS โฟมครับ
โฟม
ใช่เป็นโฟมแล้วก็ เอาลวดกรงไก่นะครับ
อ่า
มาเคลือบแล้วก็ ฉาบด้วยคอนกรีต
ฉาบด้วยคอนกรีตอ่า
อีกทีหนึ่งแล้วทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆประมาณ 3-4 รอบซึ่งพอมันเกิดไอเดียเหล่านี้ขึ้นเนี่ยถ้าพี่สังเกตให้ดีเนี่ยครับไอ้ตรงที่มันเป็น
อ้าว ว่าต่อ
โค้งทางซ้ายมือเนี่ยฮะก็จะเป็นโฟมหมดเลยเพราะว่า
อ่าอ่าอ่า ครับ
มันมาทีหลังเนาะแล้วมันก็เหมือนกับน้ำหนักมันเบาหนึ่งเลยนะ
อืม อืม
สองคือ มันไม่ลามไฟ
อืม
คือมันมี condition ทุกอย่างที่ เป็นองค์ประกอบของ architecture ได้
ครับ
ก็เลยต่อไปก็เลยมีคนมาให้ออกแบบเป็นสตูดิโอเหมือนกันเขาบอกว่าอยากสร้างสตูดิโออ่ะถ่ายภาพที่มีความเป็น
ใช่
sense of place ก็คือมีความเป็นสถานที่ แบบนั้นจริงๆ แล้วก็เอาแสงธรรมชาติเข้ามาให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้
อ่า
สตูดิโอทั่วไปก็จะชอบมืดๆใช่ไหมพี่ แล้ว
ใช่ใช่
ก็เดี๋ยวเอาไปตัดต่อหรือทำอะไรเอง แต่ว่าเขาต้องการสตูดิโอที่มีแสงธรรมชาติเข้ามา
อืม ครับ
ผมก็ใช้แสงธรรมชาติเข้ามาเล่นในแบบรูปแบบต่างๆไม่ว่าจะเป็นการแบบเอาเข้ามาในรูปแบบของวงกลม
วงกลม
ลงมาช่องแสงข้างบนข้างๆ
อืม
ข้างล่างอะไรเงี้ยครับ อันนี้ก็คือ เป็นการให้แสงในรูปแบบที่ต่างกัน แล้วก็ shape space ให้ต่างกันในวิธีการใช้คว้านเอาพี่ ด้วยความที่เรามีinterior ในออฟฟิศใช่ไหมพี่ทั้งโต่งทั้งพลอยเนี่ยก็เลยคิดว่าเราจะ
ครับ
transfer แบบไอ้ element เล็กๆ น้อยๆของตัว วัสดุตกแต่งอะให้มันกลายเป็น
อืม
structure หรือ architecture ได้ไหมนะ
อ่า
เราก็เลยแบบ
นี่ก็คือเอาบัวมาเล่น
ถูกต้องเราก็เลยไปตามหาร้านขายบัวเลยพี่ เข้าไปปุ๊บเขาก็เนี่ยของเหลือเต็มไปหมดเลย
อ่า
เราก็เลยคิดว่าเราจะ revive หมายถึงว่าเราจะ
อ่า
ชุบชีวิตของพวกนี้มันขึ้นมาได้อีกทีได้ยังไงหมายถึงว่ามันสนุกดีนะพี่
อ่า
คือเราไม่ได้เป็นคนดีขนาดนั้นหรอก แต่ว่าเราแค่รู้สึกว่าพอเราเห็นโอกาส ของของที่มันสวยอะแล้วผมคิดว่ามันใช้ได้ก็เลยคุยกับน้องว่าเราก็ลอง
อ่า
study ขึ้นมา
อันนี้คือวิธี approach เนี้ยมันเกิดจาก ตัวเรา challenge ตัวเองในเรื่องนี้
ใช่ใช่ในเรื่องของวัสดุ
อันนี้โปรเจกต์ชื่ออะไรครับ
ชื่อว่าร้อยไร่ครับผม จริง ๆ แล้วเนี่ยคือโรงเรือนเนี่ยมันมีหน้าที่ที่ช่วยทำให้แสงกรองแสง เวลาเราปลูกพืชอะไรที่เป็นผักสลัด
อืม
หรือผักที่มันต้องการแสงในปริมาณที่น้อยหน่อยแต่ว่าต้องการอยู่
อ่า อ่า
โรงเรือนคือประโยชน์ของมัน
อ่า
แล้วมันก็มีตั้งแต่แบบไม้เลื้อยที่แบบอยากปลูกให้มันเยอะที่สุด
อืม
ให้สูงที่สุด เราก็เลยคิดว่าเอ๊ะถ้างั้นเราจัดให้ตัวฟอร์มเนี่ยมัน follow function ดีไหม
อืม
ก็คือให้ฟอร์มเนี่ยมันลู่ขึ้นจนถึงเตี้ยที่สุดที่ประมาณเมตร80ถึง2เมตรโปรเจกต์นี้ก็เป็นโปรเจกต์ที่ท้าทายอย่างหนึ่งเพราะว่าได้ทำงานกับธรรมชาติ site เป็นธรรมชาติ
เออ